ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุติภาวันตุเต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เก กำลังทำพิธีไหว้พระ เพื่อตักบาตรยามเช้า
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่วัด ศรีสว่างบ้านดอน เขียวใต้คุ้มเหนือ เมืองหนองบก
สาธุสาธุสาธุพุทธาภุกาภุสาธัมมาภุกาภุสาสังฆาภุกาภุสา
แห่งคำมวล พระภิกษุมีสิบ
มาราภุพังหังปุเสสา
ห้า จัวมีห้า
มิ สาธุสัพเพกาเมจรูเปสิริสิขารตาเตจันตาริเควิมาเนทิเปรติจคาเมตโรนะคาเมเคหาวตุมิเขเตภมจายันตุเทวสราคาวิสเน
เสีย อู้ยังกันอู้ยังกัน
ยะกาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาธาวเมสุนันตุ
เหลื่อม เหลื่อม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 
ธัมมสาวนาคโรยมมาทันตา ธัมมสาวนาคโรยมมาทันตาธัมมสาวนาคโรยมมาทันตา น้อยขอสินหาน้ำพระสุสาเจียงนั้นนะ ธัมมังอภิปุสยามาสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ อิเมนาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปุสยามาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โอกาสวันทามิพันเตเตติยังสาวังสัพพทาธา มาตาติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิต
สัาธุพันเต
ง ปัญอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุอุกสามาพันเต อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมา ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยา มิ อ่ะยกกองเข้าเท่าเสหัวเด้อบาดนี้ญาติพี่น้องเฮา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสุนันตุพนโตเยเทวาสังฆสมาคตาดุลาภูมุเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันใดยังอยู่ถูกหมู่ไม้ไฟพนอมถูกเขียวหอมหาป่าถูกป่าทิศาภูเขาถูกแถวเท่าและเตือนธรรมถูกยันนำและวังป่า ฝูงหมู่เทพดาเจ้าทั้งหลายอันใดลงมารักษาวัดว่าอารามบ้านเมืองตามนาทะเลที่นี้เป็นเขาเทพดาเจ้าทั้งหลายอันใดเอาเขามาใส่บาตรและยัดนำคำจังหันขันมา ขอให้ผู้ข้าทั้งหลายมีอุปถากในของธรรมด้วยเดชบุญคุณแก้วสามประการขอจงอย่าได้มีมารอันหายมาประจนบังเบียด แก่พระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าตราบต่อเท่าเข้าสู่เวียงแก้วนิรพานหมดทุกตนทุกคนก็ข้าเถินโอกาสาบินีปตังปัจจเวลังอาหังนาคังบุสามาพุทธันจาธัมมันจาสังฆัญจารัตนังกโร มา อธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสนากัลยาณังสัทธังสัพยัญชนังเกวราปริปุณังปริสุทธังพมมาจริยังปกาเสธาโนโอกสะอรัตนังกโร มิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
อิติปิ
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน
สุข
ตัวโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสาร
ติ
สัทธาเทวปดุสาตัง
พุท
โธภะคะวาติคารังอุทิตโก
ธัสสะ
เสนามารังทานาทิธรรมเวทินาชิตวา
มุนิน
โทตันเตสสะภวตุเตชยปังคารานิ ราติเรกมพิโยสิตสาภราติ
โก
ลัมปนาลวกมาขมทัตยาคังคัน สุทันตเวทินาชิตวามุนินโทตันเต
สสะ
ภวตุเตชยมังคารานินา ทิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโย
มหาการุณิ
โกนาโทหิตายาสัพพปาตินังปุเรตวา ระมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเทนะสัจวาเชนะโหนตุเต
สย
มังคลัง
กำลังใส่บาตรอยู่กับ มีผู้มาบริจาคให้วัดแก้วสว่างและผมเป็นวัดที่สว่างและต้องฟังให้ครับวัดโคกกองและ มีครอบครัวทานสนามชัยสดสะ หนึ่งแสนกีบเด้อ ครอบครัวฐานเทียนทองทศสะ หนึ่งแสนกีบ นางโมวรรณราชหาสิบพันกีบ นางลายโคตรวงหาสิบพันกีบอันนี้ก็ ผู้มีจิตศรัทธาทำบุญยกยอดโซฟา วัดแก้วสว่างบ้านโคกกองเนาะ ขอเดชอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้แก่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และเดชอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย จงได้ดลบันดาลประทานพรให้ ครอบครัวของท่านสนามไซ ครอบครัวของพ่อเทียนทองทศะนางโนวรรณราชนางลายโคตรวงศ์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสุขกายสุขใจอายุยืนนานมีโชคมีลาภมีโชคมีชัย แก้วคลาดปลอดภัย ให้มีชีวิตให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ตลอดปีและตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ งานยกโซฟาเก้ายอดวัดแก้วสว่างบ้านกุกกองสิมีขึ้นในวันที่เก้ากุมภาขึ้นหนึ่งพันเดือนสี่หลังงานพระธาตุพนมไปประมาณสิบห้ามื้อเด้อ แล้วก็สิมีซองมาบอกกล่าวเราแจ้งอยู่ วันที่สิบเก้าน่าจะเป็นงานปฏิบัติธรรม วันที่เก้าเป็นวันยกโซฟาอันนี้ก็บอกกล่าวล่วงหน้าไว้เนาะผู้ใด อยากให้ไปร่วมบุญนำกันนั่นแหละ